ตอนที่สิบเจ็ดลดน้ำหนัก ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่ช่วงเวลาเดียวกัน จึงมีหลายสถานที่ที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวอย่างเช่นโลกของซู่เหยียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า สถานที่ที่ถูกเวนคืนจะมีจดหมายแจ้งให้ทราบล่วงหน้า แต่ที่นี่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย ซู่เหยียนเองก็ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจกับเรื่องพวกนี้ เมืองหนานเฉิงเป็นเมืองที่ใหญ่ ในอนาคตต้องได้รับการพัฒนาในทุกๆด้านแน่ ในเมื่อย่านใจกลางเมืองคับแคบไม่พอใช้งาน แล้วจะไม่พัฒนาได้อย่างไร เรื่องเวนคืนที่ดินจึงเป็นเรื่องที่ช้าหรือเร็วก็เท่านั้น ไม่มีใครต้องการเป็นคนโง่ ประเทศต้องการพัฒนา เมืองหนานเฉิงก็ต้องการพัฒนาเช่นกัน คนท้องถิ่นต่างเฝ้ารอที่จะร่ำรวยจากการเวนคืนที่ดิน ทุกคนจึงถือกรรมสิทธิ์บ้านและที่ดินไว้แน่น ถึงยังไงก็ไม่ยอมขายเด็ดขาด ทางที่ดีสำหรับตอนนี้คือไปหาซื้อบ้านเก่าที่ไม่มีคนอยู่ในแถบชานเมืองไว้หลายๆหลัง แล้วรอพ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงตอนนั้นก็จะเรียกว่ามีกำไร หลังเดินตระเวนมาตลอดช่วงเช้า ซู่เหยียนก็เริ่มเข้าใจสภาพแวดล้อมโดยรอบมากขึ้น ส่วนสถานที่ที่ไกลออกไป ช่วงเวลาที่สั้นๆคงไม่ทันแล้ว เวลานี้เธอต้องกลับไปทำอาหารให้ลูกๆ โรงเรียนอนุบาลของเย่เทียนเป่ามีอาหารกลางวันเตรียมไว้ให้ ทว่าโรงเรียนของเย่จิงจิงไม่มีโรงอาหาร ผู้ปกครองส่วนมากจะทำอาหารแล้วใส่กล่องเก็บความร้อนให้เด็กๆพกไปที่โรงเรียน ก่อนหน้านี้ซู่เหยียนไม่รู้ เดี๋ยวเธอต้องไปซื้อกล่องเก็บความร้อนให้เด็กๆช่วงหน้าร้อน จะได้ไม่ต้องกลับมากินข้าวเที่ยงที่บ้าน แม่น้องไปไหนคะ ลูกใกล้ชิดกับแม่นั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ถึงเพิ่งใกล้ชิดกันไม่กี่วัน แต่ความสัมพันธ์ของเย่จิงจิงกับซู่เหยียนนั้นถือว่าดีมากเลย เทียนเป่าจะกินที่โรงเรียน เพื่อนของลูกที่โรงเรียนกลับมากินข้าวที่บ้านกันเยอะไหม ซู่เหยียนเห็นลูกสาวเหงื่อออกก็รีบหยิบผ้าขนหนูยื่นให้ เช็ดหน้าหน่อย เดี๋ยวกลับไปโรงเรียนพกร่มไปด้วยนะ จะได้ไม่ต้องตากแดด ผิวเดิมของเจ้าของร่างเป็นอย่างไรเธอไม่รู้ แต่เย่ฉีเจียงนั้นผิวขาวมาก เย่จิงจิงเองก็มีหน้าตาคล้ายกับเย่ฉีเจียง แถมผิวยังขาวละเอียด พอไปอยู่ตามบ้านนอก ถึงตากแดดจนตัวคล้ำ หากดูแลให้ดีก็น่าจะกลับมาขาวเหมือนเดิม เย่เทียนเป่านั้นหน้าตามาทางซู่เหยียน โครงหน้ารับกันดี ผิวพรรณก็ขาว ซู่เหยียนจึงหวังว่าสีผิวของเขาจะได้มาจากเธอ เพราะนั่นหมายความว่าสีผิวของเธอนั้นขาวโดยธรรมชาติ และต่อไปอาจมีสิทธิ์กลับมาขาวได้ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลในตอนนี้ เรื่องสำคัญที่สุดอย่างแรกคือต้องลดน้ำหนักลงให้ได้ มีไม่กี่คนที่บ้านอยู่แถวนั้น นอกนั้นเอาข้าวมากินที่โรงเรียนกันหมดเลยค่ะ หนูก็จะกินที่โรงเรียนด้วย เหย่จิงจิงมองซู่เหยียนอย่างระมัดระวัง เธอไม่เคยได้อยู่กับเด็กๆด้วยกันเยอะขนาดนี้มาก่อน เด็กผู้ชายที่หมู่บ้านนั้นซนมากและชอบแกล้งเด็กผู้หญิง และเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องอยู่บ้านเพื่อช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆ ถ้ามีน้องก็ต้องช่วยเลี้ยงน้อง น้อยมากที่จะสามารถออกมาเล่นสนุกข้างนอกบ้าน อีกอย่างเพื่อนที่นั่งติดกับเธอนิสัยดีมากเลย อีกฝ่ายบอกว่าอยากจะกินข้าวกลางวันพร้อมกับเธอ ได้สิ แม่ก็ตั้งใจว่าอย่างนั้น ช่วงนี้แดดแรงมาก เดินกลับไปกลับมาจะโดนแดดเผาเอา ตอนกลางวันอากาศร้อนมาก ซู่เหยียนเองก็ไม่ได้หุงข้าว จึงซื้อหมั่นโถวมาแทน นอกจากนั้นเธอก็ทำซี่โครงหมูอบมันฝรั่งในหม้อแรงดันแล้ว ยังใส่ข้าวโพด เผือก และเห็ดหอมด้วย ในหนึ่งหม้อจึงมีทั้งน้ำซุปและผักครบ เหย่จิงจิงกินหมั่นโถวไปสองลูกกับซุปซี่โครงไปสองชาม แม่คะ อันนี้อร่อยมากเลย เหย่จิงจิงบอกพร้อมกับรอออกมา ถ้าอร่อยคราวหน้าแม่จะทำให้กินอีก ซู่เหยียนเรียนรู้วิธีทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาจากแม่ตัวเอง แม่ของเธอเปิดร้านขายผลไม้ ซึ่งงานยุ่งมาก ตอนเที่ยงในช่วงหน้าร้อนก็มักจะทำซุปซี่โครงหม้อใหญ่ ส่วนผักที่เป็นส่วนประกอบก็จะเปลี่ยนไปทุกวัน วันนี้เป็นมันฝรั่ง พรุ่งนี้เป็นเผือก วันมะรืนเป็นข้าวโพด ถ้าอ้างอิงตามที่แม่เธอพูด แค่ทำแบบนี้อาหารในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันแล้ว จากนั้นไปซื้อหมั่นโถวมาอีกถุงก็กินอิ่มทั้งบ้าน แถมยังอร่อยด้วย และยังเหลือซุปสำหรับมื้อค่ำอีกต่างหาก ตอนที่ซู่เหยียนออกมาอยู่ข้างนอกเองก็กินแบบนี้บ่อยๆ วันนี้วิ่งวุ่นมาตลอดทั้งช่วงเช้า และอากาศก็ร้อนมาก เธอจึงเริ่มขี้เกียจ หลังจากกินอาหารเสร็จ เหย่จิงจิงก็ช่วยทำความสะอาดและล้างจานชาม ซู่เหยียนไม่ได้ห้าม ผู้ปกครองส่วนมากมักคิดว่าแค่เด็กๆตั้งใจเรียนก็พอแล้ว งานบ้านไม่จำเป็นต้องให้ช่วย ที่สำคัญก็คือเป็นห่วงว่าเด็กๆจะยิ่งช่วยก็ยิ่งยุ่ง ครอบครัวของซู่เหยียนเองก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ไม่ว่าพ่อแม่ของเธอจะเหนื่อยหรือยุ่งแค่ไหน ก็ไม่เคยให้ซู่เหยียนกับน้องชายทำงานบ้านเลย ถ้าทำจะโดนดุว่าไม่ตั้งใจทำการบ้าน พอนานวันเข้าพวกเธอก็ติดนิสัยกลายเป็นพวกไม่ช่วยทำงานบ้าน ประสบการณ์ที่ซู่เหยียนได้เรียนรู้จากตัวเองและน้องชาย คืออย่าคิดไปเองว่าเด็กๆทำไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่เคยให้เขาทำ แล้วจะรู้ได้ไงว่าเขาทำได้ดีหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ได้หมายถึงโยนงานบ้านทุกอย่างให้เด็กทำ แค่ให้พวกเด็กๆช่วยทำในส่วนที่สามารถทำได้ ให้พวกเขาได้มีส่วนร่วมในงานเล็กๆน้อยๆของครอบครัวบ้าง เด็กๆก็จะยิ่งเข้าใจถึงความยากลำบากของพ่อแม่ เมื่อเด็กๆโตขึ้น เมื่อเด็กๆ โตจะได้ไม่งอมืองอเท้าจนไม่รู้จักทำอะไรเลย พอแล้ว หนูไปนอนสักชั่วโมงเถอะ ถึงเวลาแล้วว่าจะปลุกให้ตื่นไปโรงเรียน ซู่เหยียนเช็ดมือกับจุดยากันยุง เมืองหนานเฉิงยุงชุมมาก ในเขตเมืองเก่ายิ่งเยอะ เด็กๆ ผิวหนังยังอ่อน พอถูกกัดก็มีตุ่มแดงขนาดใหญ่ขึ้นมาทันที ถ้าไม่จุดกันยา ถ้าไม่จุดยากันยุงก็แทบจะนอนไม่ได้เลย ตอนเที่ยง ดวงอาทิตย์เจิดจ้าอยู่กลางท้องฟ้า ซู่เหยียนไม่กล้าออกไปข้างนอก จึงตัดสินใจนอนพักกลางวันเหมือนกัน แต่ก็นอนด้วยความกังวลว่าจะหลับลึกจนเลยเวลา ทำให้เย่จิงจิงกลับไปโรงเรียนไม่ทัน เธอจึงรู้สึกตัวตื่นแทบจะทุกๆสิบนาที ผลลัพธ์ที่ได้คือแย่กว่าการไม่นอนเสียอีก เห็นทีต้องซื้อนาฬิกาปลุกเสียแล้ว ไม่อย่างนั้นคงไม่ไหวแน่ เย่จิงจิงไปโรงเรียนแล้ว ในบ้านก็เหลือซู่เหยียนเพียงลำพัง เธอเอาเสื่อฟางออกมาปูที่พื้นและออกกำลังกายด้วยท่ากระโดดพุ่งหลัง ทำให้ เธอเอาเสื่อฟางออกมาปูที่พื้นแล้วออกกำลังกายด้วยท่ากระโดดพุ่งหลัง ทำได้สองทีก็ลื่น เลยตัดสินใจทำบนพื้นแทน ซู่เหยียนเคยออกกำลังกายแบบนี้มาก่อน และรู้สึกว่าต้องทำยังไง ซู่เหยียนเคยออกกำลังกายแบบนี้มาก่อน จึงรู้ว่าต้องทำยังไง พอทำได้ห้าครั้งเธอก็เริ่มปวดต้นขา จึงคิดจะล้มเลิกความตั้งใจ ตอนนี้ลูกก็มีแล้ว บ้านก็มี เงินก็มี ทำไมต้องมาลำบากลดความอ้วนด้วยนะ ล้มเลิกเถอะ นอนเฉยๆไม่ดีกว่าเหรอ ของอร่อย ไม่ดีตรงไหน ขอแค่ล้มเลิกความคิดที่จะลดความอ้วน และจะพบว่าชีวิตสุขสบายเสียจริงๆ การลดน้ำหนักแบบนี้เธอควรจะเลิกดีกว่านะ มันผิดอะไรกับการนอนเฉยๆ ต่างกันตรงไหน ไม่ได้ ซู่เหยียนสลัดความคิดอันตรายพวกนี้ทิ้ง และเริ่มคิดถึงชุดเสื้อผ้าน่ารักๆ เธอต้องกลายเป็นคนน่ารักและสะสวยให้พวกที่อยู่เมืองซีเฉิงตราภาพไปเลย เธอต้องเปลี่ยนตัวเอง ชีวิตจริงของสาวสวยวัยยี่สิบห้าเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ห้านาทีผ่านไป การกระโดดพุ่งหลังก็จบลง ซู่เหยียนอยากลงนอนแผ่กับพื้นไม่อยากลุกขึ้นอีก แต่ก็ทำไม่ได้ เธอจิบน้ำไปหลายอึก พักสองนาทีแล้วเริ่มออกกำลังกายใหม่ มุ่งมั่น ฉันต้องมุ่งมั่น ชัยชนะอยู่ตรงหน้า ฉันต้องใส่เดรส ฉันต้องการใส่กี่เพ้า ฉันต้องการให้พวกผู้ชายที่ไม่มีอะไรดีพวกนั้นต้องตกตะลึงเมื่อเห็นฉัน ฉันต้องการคำชมตอนไปรับลูกที่โรงเรียน ให้คนคิดไม่ถึงว่าฉันมีลูกแล้ว ผ่านไปสิบนาที ซู่เหยียนก็เริ่มขาสั่น เหงื่อชุ่มเสื้อผ้า วันนี้แค่สิบนาทีก็พอ เธอเพิ่งเริ่มออกกำลังกายจะหักโหมเกินไปไม่ได้ ทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บได้ง่าย ต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน หลังจากพักครู่หนึ่ง ก็เป็นเวลาสามโมงกว่า แสงแดดไม่ค่อยแรงแล้ว ซู่เหยียนตัดสินใจจะไปหาเหล่าหู เธอพิจารณาทางเลือกในการทำธุรกิจ ทั้งด้านอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยและการเดินทาง ด้านที่อยู่อาศัยกับการเดินทางนั้นต้องลงทุนสูงมาก ใช่ว่าเธอจะสามารถหมุนเงินได้ทัน ส่วนอาหารและเครื่องนุ่งห่มข้อจำกัดน้อยกว่า เป็นธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนดี โดยเฉพาะการเปิดร้านขายของในตอนนี้นั้นดีมากเลย เพียงแค่เธอไม่มีฝีมือในการทำอาหาร ถ้างั้นก็เหลือแค่เครื่องนุ่งห่มแล้ว ทว่าแค่มีแนวคิดไม่พอยังต้องมีหนทางด้วย แน่นอนว่าเรื่องนี้ไปถามเหล่าหูผู้กว้างขวางในพื้นที่จะเหมาะสมที่สุด ครั้งก่อนตอนแยกกันเหล่าหูได้ให้ที่อยู่ไว้ สถานที่นั้นอยู่ไม่ไกลจากสำนักงานขาย เป็นแถบที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา ส่วนใหญ่เป็นบ้านเก่า ซึ่งด้านในมีลานกว้าง เธอพบบ้านหลังหนึ่งที่ประตูใหญ่เปิดกว้างเอาไว้ ซู่เหยียนจึงรู้ว่านี่คือบ้านของเหล่าหู เหล่าหูนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ลานกลางบ้านเพื่อรับลม พอเห็นซู่เหยียนก็รีบลุกขึ้นเดินมาต้อนรับ คุณซู รีบเข้ามาข้างในก่อนครับ ฉันมาขอความช่วยเหลือค่ะ ซู่เหยียนเดินตามเข้าบ้านและมองสำรวจไปรอบๆ เดิมทีห้องนี้จะเป็นห้องรับแขก แต่ตอนนี้ดัดแปลงเป็นสำนักงาน ด้านซ้ายแขวนแผนที่ของเมืองหนานเฉิงไว้ เถ้าแก่หูคงคุ้นเคยกับเมืองนี้มากเลย แน่นอนครับ ผมรู้ทุกอย่างในหนานเฉิง เหมือนรู้จักหลังมือตัวเอง พอเห็นท่าทางของเขาแล้วซู่เหยียนก็ได้แต่ยิ้ม ถึงเวลาก็จะรู้ว่าคุยโวหรือเปล่า ฉันไม่แน่ใจว่าแถบถนนเฉิงหนานตะวันตกเป็นแหล่งขายเสื้อผ้ากับรองเท้าใช่หรือเปล่า และตอนนี้ขายดีมากไหม ใช่ครับ บ้านบนถนนเส้นนั้นขายทั้งเสื้อผ้าและรองเท้า สองปีมานี้ยิ่งขายดีขึ้นเรื่อยๆ ทำไมหรือ คุณอยากทำธุรกิจด้านเสื้อผ้าเหรอครับ เหล่าหูถาม และมองซู่เหยียนอย่างสงสัย การทำธุรกิจด้านเสื้อผ้า คนทำต้องหน้าตาสะสวย เพราะถ้าเสื้อผ้าที่ใส่ เพราะถ้าเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่แล้วยังไม่สวยแล้วใครจะมาซื้อกับคุณ คิดไม่ถึงว่าถนนหนานเฉิงตะวันตกยังอยู่ ซู่เหยียนรู้สึกพอใจ ถนนเฉิงหนานตะวันตกเป็นแหล่งขายเสื้อผ้า รองเท้า และเครื่องประดับตลอดทั้งสาย สินค้าที่มีตั้งแต่ระดับกลางจนถึงระดับไฮเอนด์ เป็นทางเลือกแรกของพนักงานบริษัทที่จะเดินไปช้อปปิ้งในโลกของเธอ เวลาซู่เหยียนว่างก็มักจะไปเดินช้อปปิ้งที่นั่นและซื้อชุดสวยๆสักชุดสองชุดเพื่อให้รางวัลตัวเอง มีครั้งหนึ่งเธอไปกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานบอกว่าค่าเช่าร้านแถบนั้นปีหนึ่งหลายล้านหยวน ถ้าซื้อร้านก็น่าจะราคาหลายสิบล้าน ยิ่งพื้นที่ที่เป็นทำเลทองอาจมีราคาสูงถึงร้อยล้านเลยทีเดียว แล้วยังมีที่ประเมินค่าไม่ได้อีกด้วย ด้วยเหตุผลนี้ตอนที่ซู่เหยียนตัดสินใจจะทำธุรกิจเสื้อผ้า เธอจึงมุ่งไปที่ถนนเฉิงหนานทันที ทางที่ดีต้องซื้อหน้าร้านเป็นของตัวเองสักที่ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจไปก่อน ต่อไปหากไม่อยากทำก็สามารถปล่อยให้เช่า ปีหนึ่งได้เงินตั้งหลายล้าน พอได้ให้ใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบาย คุณต้องการซื้อเหรอ เหล่าหูถามอย่างดีใจ การซื้อกับการเช่านั้นแตกต่างกัน เพราะการเช่าได้แค่นายหน้าไม่เท่าไหร่ ใช่ค่ะ ถ้าทำเลดี ร้านดูไม่เลวก็จะซื้อเลย ซู่เหยียนพยักหน้า ครับ มีร้านเป็นของตัวเองดีกว่า อยากจะปรับปรุงหรือตกแต่งยังไงก็ได้ และไม่ต้องกลัวว่าพอถึงเวลาเจ้าของจะมาเรียกคืน จะเปิดถึงเมื่อไหร่ก็ได้ อีกอย่างถนนเฉิงหนานตะวันตกก็ดีมากเลย ผมดูแล้วอนาคตราคาต้องดีขึ้นแน่ เหล่าหูร่ายยาวถึงข้อดีมากมายของการซื้อร้าน ราคาอาจจะเพิ่มขึ้นไม่มากหรอกค่ะ ที่สำคัญคือฉันอยากจะทำธุรกิจของตัวเอง การซื้อร้านเป็นของตัวเองจะสะดวกกว่า ซู่เหยียนยิ้มกว้าง ในอนาคตราคาบ้านจะยังคงที่ไม่ขยับอีกหลายปี แต่สำหรับพื้นที่หน้าร้านนั้นราคาจะยิ่งสูงขึ้น เมื่อหน้าที่ในการมองหาหน้าร้านกลายเป็นของเหล่าหู สิ่งที่เธอต้องทำหลังจากนี้ก็คือการหาซื้อมุ้งกันยุงสองหลัง และแวะไปรับเสื้อผ้าที่สั่งตัดไว้ ในห้างสรรพสินค้าพอจะมีเสื้อผ้าไซส์ของซู่เหยียนอยู่บ้าง แต่ส่วนมากทั้งเชยทั้งน่าเกลียด เธอจึงได้ตัดสินใจซื้อผ้าแล้วเอาไปให้ช่างตัดตามแบบที่ต้องการ ซู่เหยียนตั้งใจสั่งให้ช่างตัดชุดแบบเอวสูง กางเกงแบบทรงไม่หลวมมากเกินไป ชุดแบบนี้จะทำให้เธอดูผอมลง ผลก็คือใส่แล้วดูดีขึ้นไม่น้อยเลย ฝีมือการตัดของคุณดีมากเลยค่ะ ต่อไปฉันจะกลับมาตัดอีก ชุดนี้ทั้งปิดพุงปิดก้น ต้นขาก็ถูกซ่อนเอาไว้ จากคนตัวอ้วนกลายเป็นแค่คนอวบ หากเปลี่ยนทรงผมอีกสักนิดก็จะดูสาวขึ้นอีกเยอะ แต่วันนี้เวลาไม่พอแล้ว เย่เทียนเป่ากำลังจะเลิกเรียน พรุ่งนี้ต้องหาร้านทำผมสักหน่อย ตอนที่เย่เทียนเป่าเห็นแม่ตัวเองยังต้องขยี้ตา แม่ แค่เปลี่ยนชุดนิดหน่อยก็จำแม่ไม่ได้เลยเหรอ ซู่เหยียนเขกหัวน้อยๆของเขาเบาๆ แล้วจูงมือลูกชายไปรับเย่จิงจิงที่โรงเรียนประถม แม่ เย่จิงจิงสะพายเป้วิ่งมาจากโรงเรียน แล้วจับมือซู่เหยียนพร้อมกับหันไปโบกมือลาเพื่อนร่วมชั้น แม่กลายเป็นคนสวยแล้ว ซู่เหยียนยิ้มกว้าง ขอบใจจ้า